สวัสดีครับ กลับมาพบกับคลิปสำรวจ อี พี เจ็ด ของ Tree of Savior Mobile นะครับ กับผม Showy คนดีคนเดิมนั่นเอง อ่ะ มาเริ่มกันเลยนะครับ กับ อี พี เจ็ด map ที่หนึ่งนั่นเองนะฮะ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค สวาบอยู่ตรงนี้นะครับ เราเริ่มต้นจากตรงนี้นะครับ ก็กล่องที่หนึ่งครับ วิ่งมาเก็บก่อนเลย คือรับ quest แล้ววิ่งมาเลยก็ได้ครับ เพราะว่า quest เนี่ย อันที่หนึ่งจะให้วิ่งมาตามเส้นทางนี้อยู่แล้วนะครับ อ่า กล่องที่สองครับ ตรงที่ผมยืนเลยนะครับ กล่องที่สามขึ้นไปข้างบนนะครับ เก็บตามเส้นทางครับ สามและสี่ แล้วก็กล่องที่ห้าก็ไม่มีนะฮะ สี่กล่องเท่านั้น ใช่นะครับ คอลเลกชันนะฮะ ก็จะเป็นพืชหนึ่ง เป็นพืชสองนะครับ พืชสองจะอยู่ด้านบนกับด้านซ้ายนะฮะ แล้วก็กระดูกหนึ่งนะครับ กระดูกอยู่ตรงบันไดนะครับ เก็บไม่ยากแน่นอน มอนนะครับ ก็จะมีหมูตัวใหญ่ ตรงนี้จะอยู่โซนด้านบน แล้วก็มีหมูถือธนูนะครับ ก็อยู่โซนบนเหมือนกัน ตัวที่สามจะอยู่ตรงใกล้ๆ warp นะครับ แล้วก็ตัวที่สี่จะเป็นผีอยู่โซนล่างซ้ายของ map ทางไป map ต่อไปเลย แล้วก็ elite นะครับ map นี้ elite เกิดแค่สองตำแหน่งเท่านั้นในเกมใน map นะครับ ก็คือห้องกลางนี้เลยครับ ห้องที่มีอีเวนต์ แล้วก็ทางโค้งของบันไดครับผม นี่จึงเป็น map ที่มีคนมายืน auto ข้ามคืนเยอะที่สุดในเกม map หนึ่ง เพราะว่า elite เกิดแค่สองจุดนี้ทำให้แคมป์ เก็บตั๋วกาชาได้ง่ายมากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดใครเลเวลหกสิบเอ็ดนะครับ มาถึงก่อนแล้วจองที่ก่อนได้เลยครับผม ฟาร์มทิ้งไว้หนึ่งคืน คุณจะมีตั๋วกาชาเอาไว้กดกาชาได้เรื่อยๆแน่นอน นี่คือหนึ่งในจุดที่เก็บกาชาดีที่สุดในเกมนะครับ ไม่มี quest ลับครับ ดังนั้นทำ quest เสร็จทุกอย่างเก็บมอนเก็บคอลเลกชันเสร็จไป map ต่อไปได้เลยจ้า เจ็ดขีดสองครับผมไม่มี quest ลับอีกแล้วนะครับ แล้วก็ layout map เก็บกล่องไม่ยากครับผม อย่างที่เห็นนะฮะ map ไม่ใหญ่มากครับ เก็บแค่สามกล่องเท่านั้นเอง หนึ่ง สอง แล้วก็สามครับ คอลเลกชันนะฮะ อันแรกเลยครับ เป็นพืชนะครับ น่าจะเป็นคล้ายๆกองดอกไม้นะฮะ อันที่สองครับผมจะเป็นเอ่อ เป็นพุ่มไม้นะครับ อยู่ตรงนี้ และอันที่สามจะเป็นกระดูกนะครับ ตามที่เห็นเลย มอนนะครับ ตัวแรกนะฮะ นี่นะครับ ตัวที่สองเป็นหมูอยู่กลาง map ตัวที่สามอยู่อยู่คู่ๆกับตัวที่สองเลยครับ ตัวที่สี่อยู่โซนขวานะครับ เป็นโกเลมหินนะฮะ แล้วก็ตัวที่ห้าเป็น elite ครับผม อยู่ตามห้องใหญ่ทุกห้องเลย เก็บไม่ยากนะครับ สี่มอนหนึ่ง elite ไม่ยากอยู่แล้ว ไม่มี quest ลับนะครับ ดังนั้นทำ quest เสร็จไป map ต่อไปเลยจ้า เจ็ดขีดสามครับผม คือเป็น map ที่เล็กมากนะครับ แล้วก็เป็น map ที่หลายคนจะติดพันว่าเอ้ย quest ลับเก็บยังไงจ้าเพราะ quest ลับแบบนี้มีเก้า quest แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วที่เราต้องสนใจมีแค่สองอย่างเท่านั้นนะฮะ อันดับแรกครับผม กล่องมีสามกล่องครับผม ซ้ายสุด ขวาสุด แล้วก็ทางขึ้นบันไดครับ ด้านซ้าย สามกล่องครบ คอลเลกชันครับผม พืชอยู่ใกล้ๆเสา warp เลย พืชสองอยู่ตรงทางขึ้นด้านบน แล้วก็กระดูกหนึ่งครับ อยู่ตรงหน้า warp เลยนะครับ มอนมี กระต่าย มีไอกระบองเพชร มีหมู มี golem แล้วก็ elite หมู elite หมูจะอยู่ห้องขวาสุด แล้วก็อยู่ห้องนี้นะครับ นะฮะ อยู่ตรงทุกห้องที่บอสเกิดเอาง่ายๆนะครับ ส่วน quest ลับนะครับ ให้ไปที่เลี้ยวซ้ายตรงนี้เลย อันดับแรกแนะนำว่าให้เคลียร์ quest หลักกับ quest รองให้หมดก่อนนะครับ นี่เลยนะฮะที่ห้องนี้นะครับ อันนี้ก็คือสมบัติลับหนึ่งชิ้นนะฮะ แต่คือผมกดไม่ได้แล้วนะ เพราะผมเก็บไปแล้วนะครับ ตรงนี้จะมีหีบสมบัติอยู่หนึ่งหีบ และตรงนี้ก็จะมี เอ้ยไม่ใช่ หีบสมบัติอยู่ตรงนี้นะครับ และตรงนี้ก็จะเป็นพุ่มไม้หนึ่งพุ่มนะครับ ทั้งคู่คือ quest ลับ กดคุยปุ๊บ quest เด้งเลย แล้วก็ไล่ทำไปเรื่อยๆจนกระทั่งครบทั้งหมดนะครับ จะได้ประมาณสามหรือสี่ quest เนี่ยแหละ อ่ะ บางคนสงสัย เอ้า ยังไม่ครบเลยนี่จาน ก็คำแนะนำของผมนะครับ ก็คือไอ้ map เนี้ย ตอนแรกจะยังเก็บ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ ให้ข้ามไป map อื่นก่อนครับ เพราะว่า map นี้จะเก็บ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เนี่ย เราต้องเคลียร์ข้างใน mausoleum หรือใน เอ่อเขาเรียกอะไรนะ อ่า สุสานให้ครบก่อนทั้งห้าชั้นนั่นเองนะครับ ถึงจะมาเก็บแบบนี้ให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ ดังนั้นไป map ต่อไปกันเลยนะจ๊ะ อ่า เราเข้ามาในตัวสุสานแล้วนะครับ สุสานของราชาชั้นที่หนึ่งนะครับ Royal Mausoleum นั่นเอง map นี้เป็นอีกหนึ่ง map ที่เก็บ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ยากนะครับ เพราะว่าจะมีจุดหนึ่งใน map ที่เราจะต้องใช้เวลาและดวงด้วย ก็คือจุดด้านล่างนี้ครับที่เป็นเกาะแยก ถามว่าไปยังไงครับผม วิธีไปก็คือจากเสา warp ครับผม นี่เลยนะฮะ เห็น warp ระหว่างสองเสาตรงนี้ไหมครับ warp ตรงนี้จะไม่ได้เปิดตลอดนะครับ แต่จะเปิดตามช่วงเวลาที่กำหนดนะครับ ซึ่งผมจำไม่ได้ว่าจะเป็นช่วงไหน ถ้าเกิดคุณดวงดีแบบผมเนี่ยก็คือวิ่งมาได้เลย warp จะเปิดนะครับ แต่บางช่วงของ map warp จะปิดนะครับ ซึ่งหน้าที่ของเราก็คือเข้ามาแล้วก็ตีเสานี้ให้แตกแค่นั้นเองครับ
怖いよ、ガード。よっ。
เรียบร้อยครับ เสาแตกแค่นั้นก็คือนับเป็นการเคลียร์ตรงจุดนี้เป็นหนึ่งอย่างนะครับ คือ map ตรงนี้นับเป็นหนึ่งในการทำให้ map ร้อยเปอร์ด้วยนะ ดังนั้นการสำรวจ map ของ map นี้จึงค่อนข้างจะยากนะครับ อ่ะ อีก map หนึ่งก็จะเป็นส่วนด้านบนนะครับ โซนนี้จะเป็น quest ลับนะครับ ให้ไปที่ตรงนี้นะฮะ เอาตรงสำรวจ map ก่อนนะครับ แล้วค่อยเริ่มเรื่องกล่องหรือเรื่องอื่นนะครับ อ่ะ แต่ไหนๆเปิด map แล้วนะครับ นี่ครับกล่องที่หนึ่งอยู่ตรงนี้นะฮะ เดินหน้าไปเก็บเลย กล่องที่สองครับ เลี้ยวขวามาเก็บตรงนี้ และกล่องที่สาม ลงมาเก็บตรงนี้ กล่องที่สี่ครับ ตรงไปเลี้ยวขวาอยู่ตรงด้านล่างบันได และกล่องที่ห้าอยู่หน้า warp นี่นะฮะ ถ้าเกิดคุณยังไม่ได้ทำ quest ลับนะครับ ตรงนี้จะมีเสาแปลกๆให้กดคุยได้อยู่นะครับ ซึ่งเมื่อกดคุยมันจะพาทะลุไปห้องตรงนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นห้องตีบอสด้วย ตีบอสให้ผ่านก็เป็นอันจบ quest ลับหนึ่ง quest พร้อมกับสำรวจ map ตรงนี้ไปเรียบร้อยนั่นเองนะครับ เข้าได้รอบเดียวนะครับ ดังนั้นก็อย่าพลาดละกันนะฮะ โอเค เรา cover เรื่องเปิด map กล่องแล้วก็ quest ลับหนึ่ง quest แล้วนะครับ ที่เหลือมันจะมี quest ลับอีกสอง quest นะฮะ คอลเลกชันอันแรกครับผมจะเป็นก้อนหิน อันที่สองก็เป็นก้อนหินอีกแบบหนึ่งนะครับ และอันที่สามจะเป็นหนังนะครับ ซึ่งก็จะเป็นอยู่ในรูปแบบของถุงไอเทมแบบนี้นั่นเองนะครับ ส่วนทางด้าน monster นั้นนะฮะ ตัวที่หนึ่งครับจะเป็นอ่าก็ตามที่เห็นนะฮะอยู่ข้างบนนะครับแบบนี้ ตัวที่สองครับจะเป็นอ่าลูกเต๋านะครับ อยู่ใกล้ๆผมเลย ตัวที่สามจะเป็นแมงป่องนะครับ ตัวที่สี่จะเป็นเอ่อเดี๋ยวพาไปดูให้เห็นรูปร่างก่อนนะฮะอันนี้ต้องสำคัญนะครับ เดี๋ยวเรื่องรูปร่างของมอนนะฮะ เพราะว่ามีผลต่อการทำ quest ลับนะครับเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยตัวคล้ายๆกับกุญแจลอยได้เดี๋ยวแบบนะครับ นี่คือตัวที่สี่นะครับ ตัวที่ห้ากับตัวที่หกเป็น elite ทั้งคู่นะครับไอเนี้ยไอเนี้ยคือบอสลับนะครับ นับเป็นหนึ่งในมอนที่ต้องตีให้ครบร้อยเปอร์ด้วย แล้วก็ไอตัวที่ห้านี้เป็น elite นะครับ ซึ่ง elite อยู่ทุกห้องที่เป็นห้องใหญ่เลยครับ อย่างตะกี้คือที่ผมวิ่งผ่านมาคือห้องนี้ก็มี elite นะครับ ห้องนี้มี ห้องนี้มี ห้องนี้มีจำได้ครับ ผมวิ่งตีห้องเอ่อชั้นนี้บ่อยนะครับ โอเค cover เรื่องมอนเรื่อง collection แล้วก็เรื่องกล่องแล้วนะ ต่อไปไปดู quest ลับกันครับผม quest ลับที่เหลืออีกสอง quest เนี่ยจะเป็นเงื่อนไขเดียวกันเลยก็คือ ตีมอนที่กำหนดให้ครบห้าตัวนั่นเองครับผม ซึ่งตัวแรกที่เราจะต้องตีเลยก็คือ Boom Singer หรือก็คือเจ้าตัวกุญแจนี้นั่นแหละครับผมห้าตัว เนี่ยนะฮะตัวกุญแจครับ ตีครบห้าตัว quest เด้งทันทีครับผม แต่เงื่อนไขก็คือเราจะต้องทำเนื้อเรื่อง quest หลักไปจนกระทั่งถึงให้ไปคุยกับเสาตรงประมาณตรงนี้ก่อนนะครับ พอเรากดคุยกับเสาตรงนี้รับ quest อะไรทุกอย่างเสร็จปุ๊บ แล้วเราตีเจ้ากุญแจนี้ครบห้าตัว quest ลับก็จะเด้งขึ้นมาเลยนะครับ ส่วนอีก quest หนึ่งมันจะให้เราไปตีตัวแมงป่องนั่นเองครับผม ซึ่งก็คือตัวนี้นะครับ ตีให้ครบห้าตัว quest ลับก็จะเด้งอีก quest เหมือนกันนะครับ เงื่อนไขเดียวกันเลยก็คือ ต้องรับ quest ที่ เอ็น พี ซี ให้เรียบร้อยก่อน รับเสร็จทำเสร็จ แล้วก็ถึงจะปลด quest ลับมาให้ทำนั่นเองนะจ๊ะ ดังนั้น quest ลับแบบนี้จะไม่ยากเท่าไหร่ครับ ส่วนใหญ่เป็นตีมอนแล้วก็กดคุยกับเสาเพื่อไปเปิดเข้าพื้นที่บอสลับแค่นั้นเองนะครับ map ไม่ยากเกินไป ไปชั้นต่อไปกันเลยดีกว่านะ อ่ะ อันนี้สุสานสุสานชั้นสองนะครับผม จะมีจุดที่เหมือนจะขึ้นไปไม่ได้ก็คือเจ้าข้างบนนี้นะครับ ซึ่งวิธีเข้าก็คือให้วิ่งมามุมนี้นะครับ แล้วก็เข้าจากทางด้านนี้ มันจะวาร์ปขึ้นไปข้างบนตรงนี้เพื่อเก็บ map ให้ร้อยเปิดได้นั่นเองนะจ๊ะ อ่ะ ส่วนกล่องสมบัติครับผม กล่องที่หนึ่งครับ ใกล้ๆเสาวาร์ปเลยวิ่งมาตรงนี้เก็บนะครับ กล่องที่สองวิ่งไปจนสุดทางครับผม เข้ามาเก็บ กล่องที่สามครับอยู่ระหว่างทาง กล่องที่สี่จากตรงนี้เลี้ยวซ้ายอยู่ตรงชั้นพักลอยตรงนี้ครับ และกล่องที่ห้าครับผมอยู่ตรงจุดบอสเกิดนะฮะห้ากล่องครับ คอลเลกชันครับผมหินหนึ่ง หินสอง ซึ่งอยู่ห้องเดียวกันด้วยนะหินหนึ่งหินสองเนี่ยไม่น่าพลาดนะครับ แล้วก็หนังหนึ่งน่าจะเป็นถุงอีกแล้วนะครับตามนี้นะครับ ส่วน monster นะครับตรงนี้เนี่ย map นี้มี quest ลับสาม quest นะครับซึ่งทั้งสาม quest เงื่อนไขเหมือนกันเลยคือตีมอนห้าตัวนะครับ ดังนั้นเจอมอนตัวไหนก็ตามให้ตีให้ครบห้าถึงสิบตัวเสมอ quest ลับจะเด้งแน่นอนนะครับ ตัวที่หนึ่งครับผมจะเป็นคล้ายๆลูกเต๋าตัวนี้ก็คือหนึ่งปลดล็อก quest ลับนะครับตัวที่สองครับอยู่โซนบนสุดตัวนี้ก็ปลด quest ลับเหมือนกัน ตัวที่สามจะอยู่โซนบนๆแบบนี้นะครับถ้าเป็นตัวถือธนูเนี่ยก็จะเป็นตัวปลด quest ลับไม่ใช่ตัวนี้สิ นี่นี่นี่ตัวนี้ครับที่ถือธนูเนี่ยตัวนี้คือตัวปลด quest ลับตัวที่สี่นะครับ แล้วก็ elite หนึ่งตัวครับผม elite จะอยู่ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้แล้วก็ใช่สามห้องแค่นี้นะครับสี่มอนหนึ่ง elite เก็บไม่ยากแน่นอนไปชั้นต่อไปกันเลยครับ แล้วก็สุสานราชันชั้นที่สามครับผมกับ map ที่ layout ตรงไปตรงมามากๆไม่มีอะไรเลยสามกล่องถ้วนครับผม เนี่ยฮะจำง่ายๆครับผมห้องทางแยกเลี้ยวซ้ายเก็บหนึ่งกล่องเลี้ยวขวาเก็บหนึ่งกล่อง กล่องที่สามอยู่ตรงสุดทางเลยครับผมคือเก็บในเรื่องครบเนี่ยยังไงยังไงก็จะมาเจอกล่องนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับเพราะอยู่สุดทางเลย สามกล่องเท่านั้นนะครับอ่า คอลเลกชันครับผมหินหนึ่ง หินสองอยู่ห้องซ้ายนะครับแล้วก็ ถุงนะฮะอยู่ห้องขวานะครับ monster ครับผมมี เอ่อคล้ายๆค้างคาวนะครับ มีตัวใหญ่ๆนะครับแล้วก็มี ตัวเล็กๆแล้วก็ตัวถือค้อนนะครับสี่ตัวหนึ่ง elite elite นี้จะตัวใหญ่มากนะครับแล้วก็จะอยู่ตามห้องใหญ่พวกนี้นะครับอยู่แทบทุกห้องเลยนะครับ elite สี่มอนหนึ่ง elite อีกแล้วครับเก็บไม่ยากหรอก monster เนี่ย quest ลับ map นี้มีสอง quest นะครับ โดยเงื่อนไขแรกก็คือเราจะต้องเคลียร์ quest ทั้งหมดใน map นี้ก่อนก็คือทั้ง quest หลัก quest รองทำให้ครบเลยนะครับ จากนั้นเริ่มต้นที่ quest ที่หนึ่งครับก็คือไปที่ห้องนี้นะฮะนี่ห้องแรกสุดครับ นี่นะครับ elite หนึ่งตัว ตรงนี้นะครับที่ตรงนี้เลยนะยืนตรงนี้เลยนะครับจะเป็นแผ่นหินที่เป็นข้อความสีเขียวๆให้เรากดคุยได้กดคุยปุ๊บ quest ลับจะขึ้นเลยซึ่งจะให้เราตะเวนเก็บแผ่นหินที่อยู่แถวๆห้องนี้นั่นแหละครับ อ่ะจบไปแล้วหนึ่ง quest นะครับย้ำอีกรอบนะ quest หลักต้องเคลียร์ก่อนนะครับ ส่วน quest ที่สองนะครับ quest ลับที่สองจะเป็นคล้ายๆกับแท่นยืนวงกลมตรงนี้ครับแตกๆอยู่แถวๆประมาณตรงนี้เลยนะครับกดคุยหนึ่งทีก็จะเป็น quest ลับขึ้นอีกแล้วถ้าจะไม่ผิดจะเป็น quest ตีมอนนะครับเหมือนเดิมนะครับก็คือต้องเคลียร์ในเรื่องหลักแล้วก็ quest รองทั้งหมดของแบบนี้ให้ครบก่อน เท่านี้ก็เป็นอันครบจบของ อี พี เจ็ด แล้วนะครับแต่ยังไม่หมดแค่นั้นนะฮะพอเราลุยจบ map นี้แล้วนะครับอย่าลืมย้อนกลับไป map ที่สามหรือก็คือเจ้า map นี้นะครับ กลับมาเนี่ยก็จะมี quest ลับอัปเดตเพิ่มเติมทำให้ครบถึงจะเป็นการจบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ อี พี นี้อย่างสมบูรณ์นั่นเองนะครับซึ่งผู้ช่วยที่เราจะได้รับในของ อี พี เจ็ด ก็คือน้องโอเดลนะครับ
慌てると過ちを犯す。
ตัวนี้นะฮะนี่นี่คือน้องโอเดลนะครับน้องเป็นสาย sup ดี พี เอส นะครับที่จะเป็นตัว damage ธาตุมืดที่ค่อนข้างหายากนั่นเองดาวหนึ่งจะเป็น skill โจมตีวงกว้างที่พื้นทำ damage ต่อเนื่องไม่แรงเท่าไหร่นะครับเอ้ยไม่โทษทีดาวสี่นี่นี่นี่อันนี้ skill โจมตีนะครับนี่นี่นี่ ทำ damage หนึ่งร้อยสิบสองเปอร์เซ็นต์ทุกครึ่งวินานห้าวินาทีท่านี้ค่อนข้างแรงแต่ว่า ก็ไม่ได้ดีดีมากมาย skill หนึ่งอันนี้จะเป็นแจก buff ทั้งตี้นะครับ สร้างโดมที่ลด damage ที่ได้รับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นาน ยี่สิบ วินาทีแต่ cooldown นานไปหน่อยครับก็คือ หกสิบ วินาที แล้วก็น้องตีปกติจะมีโอกาส ระเบิดออกมา สาม เมตรนะครับทำ damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะถ้าเกิดปลดดาวหกเนี่ย damage ตรงนี้เพิ่มเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทำให้ skill ของน้องเนี่ย ก็จะทำ damage ก็ไม่สุดจะป้องกันก็ไม่สุดน้องเลยครึ่งๆกลางๆไปหน่อยแต่ความที่น้องเป็นธาตุมืดที่ค่อนข้างหายากเนี่ยก็เลย บางที่อาจจะมีประโยชน์บ้างนะครับก็คือปั้นไว้ได้ถ้าเกิดชอบนะครับ เนาะ นี่คือ อี พี เจ็ดครับผมถือว่าค่อนข้างสั้นนะฮะก็เราไม่ต้องบรรยายอะไรมากมายนะครับเพราะว่าถ้าเกิดทุกท่านเปิดคลิปมาดูจนถึง อี พี เจ็ด เนี่ยน่าจะเริ่มรู้ความกันแล้วเนาะว่าไปทำอะไรบ้างเพื่อปลดล็อกให้มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ quest เข็มทิศเนาะไม่น่าใช้มือใหม่กันแล้วแหละนะ ดังนั้น อี พี ต่อไปก็เดี๋ยวจะตามมาใหม่อย่างรวดเร็วแล้วก็ใช้มาตรฐานนี้นะจะได้ไม่ต้องดูคลิปนานเกินไปวันนี้ขอตัวก่อนนะไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีจ้า